โยม เมื่อเฮาอายุหลายขึ้นมานี่ เฮาสิฮู้สิ่งต่อไปนี้ บางครั้งเฮาบ่อยากโต้เถียง ในเรื่องที่บ่เป็นเรื่อง บ่แม่นว่าเฮาย้านเด้ เพียงแค่ว่าเฮาบ่ให้ค่าเท่านั้น เฮาสามารถซื้อเฮือนหลังใหญ่ๆได้ แต่ว่าเฮาบ่สามารถซื้อความอบอุ่นในเฮือนได้ เฮาสามารถซื้อเตียงราคาแพงๆได้ แต่ว่าเฮาบ่สามารถซื้อการนอนหลับ กับบ่มีความกังวลได้ พ่อแม่เลี้ยงเขามาตลอดชีวิต ยังเปลี่ยนแปลงเขาบ่ได้ แล้วเฮาเป็นไผจังสิไปเปลี่ยนแปลงเขา ถ้าอยากฮู้จักคุณภาพของคน ให้เบิ่งสิ่งสิ่งรอบข้างว่ามันเป็นจั่งใด ยกตัวอย่างบ้านใกล้เรือนเคียง ไปถามผู้นั้นก็ว่ามันซัวคือหมา ไปถามผู้นี้ก็ว่าซัวคือหมา ถามผู้ใดก็ว่าซัวเบิด เฮาก็บ่ต้องสืบ คนที่สิดีนี่โยม แม้แต่หมาแมวก็ยังฮัก